สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ พบกันวันนี้ 4 สิงหาคม 2563 ครับ ล่าสุดครับบัตรคนจน 3,000 บาท จ่ายครั้งเดียวครับ ไม่มีรอบ 2 ในเดือนสิงหาคม จากการเปิดเผยของนางสาววิลาวัณย์พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผย การจ่ายเงินเยียวยาบัตรคนจน 3,000 บาทว่า ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 1.14 ล้านคนที่ได้รับสิทธิ์ ต้องไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ของสำนักงานประกันสังคม และไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐ อีกทั้งยังไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการใดๆ ของภาครัฐได้แก่โครงการเราไม่ทิ้งกันโครงการช่วยเหลือเกษตรกร และโครงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง กรมบัญชีกลางได้ดำเนินการโอนเงินเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 3,000 บาท ซึ่งจ่ายเพียงครั้งเดียวในวันที่ 4 กรกฎาคม 2563 สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง หมายเลขโทรศัพท์ 02 270 6400 ในวันและเวลาราชการครับ สวัสดีครับ